อืม สวัสดีครับ เจอกันบรรยากาศหนาวๆกับทีมงานบ่าวโรงงานครับผม
ตามทางเอาแบบ
จังหวะขามทางหากินข้าว เฮ้ย ดูรถอ้อยครับผม ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับผม ละ ดูเสื้อผ้าแต่ละคนเอาแบบอบอุ่นอบอุ่นมากๆเลย พามากินร้านประจำครับผม ร้านประจำ เป็นอาหารตามสั่ง อยู่หน้าโรงงาน เออ ครับ
เอายัง
ทะเลเด้อเมื่อวานนี่
เอาเอาเอาขึ้นมือถึงแล้ว
เออเอาเมื่อวานนี่ กะเพราทะเล จัด
จะสั่งอะไร
สามตัว
ห้อยห้อยห้อยอย่าสั่งสามดิ
ว่าเรายัง
ผมเอาเกาแล้วเกาแล้ว
ช่วงนี้ช่วงเช้านี้ทางกาฬสินธุ์ผมอุณหภูมิองศาอยู่ประมาณสิบองศานะครับผมบอกเลยแบบเย็นแบบ หนาวแบบ ถือว่าหนาวที่สุดในรอบปีเนาะ อาบน้ำก็แสนลำบาก ขับรถมาก็แสนลำบาก แต่ละคนมานี่ ผมก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศมากินข้าวอยู่ในโรงงาน นานแล้วครับผมผมจะถ่ายบรรยากาศดีๆ กับทีมงานบ่าวโรงงานครับมื้อนี้
ก็เรา
เกาเหลา ข้าวเปล่าอืม ไก่ไส้ พี่เบิ้ลครับผมชัยพัฒน์ฟาร์มผู้ใหญ่ได้ไก่ตีเก่งๆติดต่อได้ครับผมราคาแต่พันหาขึ้นไปครับ โอ้เป็นตาแซ่บครับ ว้าวร้อนๆนะครับร้อนๆ อันนี้ชอบทะเลครับผม สี่สิบบาทจากใจดีครับผมสวดจาน
พริกไทย เน้นซอสหอยแซ่บ
เดี๋ยวรอส้มตำนะครับ นี่ พริกไทยเล็กน้อย แล้วเลี้ยงเลยนะครับผม แล้วเราก็จัดซอสไปเลย ใส่เสียหลายสั่นเลยนี่ไอ้เบิ้ลจักสั่นเนี่ยนี่
สาม สามสามสามครับ
จอดจักสั่น อันนี้ก็สามเพื่อนครับผม
สามแต่ว่าถอดออกก็คือ มันไม่กินเขา
ทางหนึ่งเบิดก่อนละทางหนึ่ง
ดูหัวใจบ่ไหว
อืม
หัวใจบ่ไหว
ลองลองด้วยกัน เนื้อคือนุ่ม
ได้การ
อืม บ่รู้ว่าจะหนาวจักมื้อนะ บรรยากาศหนาวก็ดี คนทำงาน
บ่เมื่อย
กลางแจ้งตัดอ้อยเขาจะบ่เมื่อยเดะ พวกเราก็ ต้องใส่เสื้อแขนยาวเอา ผู้ใดแบบที่เข้ามารับชมอากาศหนาวหนาวก็ดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยเด้อครับ ทุกคนต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เดี๋ยวมีโอกาส จะไปถ่ายสาวโรงงานให้เบิ่งนะ
เนี่ย
ทีมงานน้อง กิ้งน้องแป้ง แล้วก็มีเพื่อนๆมาใหม่อีก น่ารักบ่นั่น <laughs>
<laughs> อืม
เอาคือบ่ตอบแม่ถามนะ
อืม อยู่ในใจนี่แหละ <chuckles> ขอตอบในใจก็แล้วกันนะ
อยู่ในใจเนี่ยว่า ผู้ดอกบ่ตำปู
แม่นครับ
นัวอีหลี
โอ้ย แซ่บ
ปูปลาร้า
แซ่บ บอกเลยว่าร้านนี้แซ่บ
กินให้หนาวเลย
ไผผ่านมาก็แวะได้หน้าโรงงาน
ร้านไอเดีย
อืม เข้าท่าบ่ บ่ถือว่า โอ้ย พอดี
เดี๋ยวดู ตำเหนียวพอดีแซ่บ
อืม อากาศหนาว
อากาศหนาวๆเราต้องหาแบบ แนวร้อนๆเข้าไปในร่างกาย
ก็ถูกว่ะ อืม
อืมเอาอยู่
ถูบ้านเรา
คือว่าร้านนี้เฮ็ดอาหารแซ่บเป็นร้านประจำนะผม แต่ละร้านมันจะมีแบบ
คาแรกเตอร์เป็น
แซ่บ character แซ่บคนละอย่างนะ
แบบคนละอย่าง
อืม
จุดเด่นยังไงครับ
เพราะว่ามาชิมชิมทุกร้านแล้วรู้จักแล้วว่าร้านใดมีอิหยังแซ่บ
ฮะ ไอ้บนบ่กินเผ็ดเด้ตัวนี้
โอ้ย <laughs> ช่วงนี้ ผู้ใช้แรงงานก็ต้องแบบ
อิ่ม
สู้สู้ๆเด้อครับผม งานก็บ่โอ้บ่หลายเงินก็น้อยครับผมกัดฟันสู้ไป ผู้ที่แบบ โรงงานบ่กระทบก็ดีไปครับผมแต่โรงงานน้ำตาลเนี่ยก็ถือว่ากระทบ หลายครับ
คนบ่ค่อยปลูกอ้อย
อืม
คนบ่ค่อยปลูกอ้อย ผลกระทบอะ อ้อยบ่เป็นราคา
ส่งออกบ่ได้
ส่งออกบ่ได้
เผอิญว่าตลาดโลกมันแบบ
อืม
ซื้อแพงบ่ได้ แล้วก็ดีแน่ทางภาคอีสานบ่มีโควิด
อืม
โดยเฉพาะ
จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เรา ยังไม่มีใครติดเชื้อนะครับผม แต่ก็ต้องระมัดระวังเข้าโรงงานก็ต้องมีแบบสแกนอุณหภูมิ ล้างมือผ้าปิดจมูกตลอด
นัวว่ะตำบักหุ่งอะ บ่เคยกินโดนสิบ่ฮู้ เขากินแต่ร้านอื่น มันบ่ค่อยเปิดร้านอีก
เรา
น้ำไม่รับ อืมเหงื่อออกเลย ได้การเนี่ย ฮ้อนกันเลย
ว่าประมาณนั้นนะ แดงเลยมั้ง
แย่งเลย อิ่มมากินร้านนี้อิ่ม กินร้านนี้อิ่ม สำหรับคนใส่แรงงานนะ
อืม แล้วเขาแรงเลยนะครับผม
บ่ได้ถามหาอีกแล้ว
อืม ที่ได้ออกมากินข้างนอกข้างในบ่มีโรงงานขายข้าวบ่มีร้านขายข้าว
โรงโรงอาหารเนี่ย
เออ
หืม สามสิบห้าบาท มื้อนี้บ่เอาสี่สิบมื้อนี้เอาแค่สามสิบห้าเห็นท่าโดน
อื
อ้า
แต่ก็ว่ามันขายสี่สิบตลอด
ถูกต้องสี่สิบแต่ว่ามือเหนียวแค่สามสิบห้า
เป็นหาโดน ลูกค้าประจำ
เป็นไง มั่วแต่ว่าปูมา
น่ะเขาเลี้ยงปู เลี้ยงปูมาขายเห็ดน้ำน้ำปลาร้าปูเป็นเงินดี
ตัวละบาท
เขาซื้อมาตัวละบาท
แม่นมาตัวละบาท เขาขายปูในเดือนละสองแสน
อืม
ตัวละบาทเลย
ขายขายพอพันเนี่ยพันเนาะ
หืม นี่วันแม่พันบอกบ่
ปู
มีเหรอ
ง่ายเลย
ฮะ
สุพรรณบุรีบอกเขาเอินมาเรื่องอย่างนี้แบบ เราปูหน้าบ้านเขา
นัวปูว่ะปูเข้มข้นดีเด้มึงให้เอาเบิ่งเข้มข้นดิ น้ำปลาแดกเข้มข้น นัว
ตูกินร้านนั้น
หึ
ร้านหมด
ฮะ
ร้านหมด
เป็นไง เป็นบัวเอ้าเดี๋ยวกินร้านนี้หมดได้แล้ว
เอาไป มือซี่ซื้อมาก็กิน
เรามักรสชาติดีกว่า
แม่น
นัว
ตูกินแล้วกินมึงแล้ว
เอามือนั่น
เมื่อไหร่กับมึง
เขาก็ซื้อเนี่ยซื้อใส่เพิ่นหักหมูมา
อืม
บัวร้านนี้ปิด
ว่าเราทู่
ก็ดัง
อันนี้อันนี้นัวกว่า เบิ่งเข้มข้นเลยได้บ่ น้ำปลาแดกมันเป็นไง
คือเจ็บท้องมัน ใส่ปูน ต้นน้ำที่คือปอดสมัยผักหัวอยู่นะปอดหนองแซงเลยเนาะ
เบิ่งเนื้อเลย เนื้อ
เดี๋ยว
เพชร
ต้อง
ไอ้ว่าจะกินได้ไม่ได้กินเลย
เพชร ตัวกระตุ้นนั่นสิ
เนี่ย
เขาย่างเก่าอยู่แล้วเหมือนนี้
ย่างไปข้างของสั่งบ่ ต้องซับนะ
คนมันสิรวยเด้ เกาเหงื่อออก
บ่ แต่ก็มีเห็ดเวียกเงี้ยว่ะคือรวยคักก็
รวยตั่ว คนฟ้าวกับงานตั่ว ฟ้าวทำเงินทำงาน ยาเสพติดบ่หลายแรง แต่บ่เคยใกล้
บ่ได้เนาะ ถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครับผม
อืม
ยาเสพติดก็ถือครับผมมาปราบมันแน่เด้อครับผมอยู่บ้านผมก็หลายครับ
แต่บ่รู้กันนะว่าไผขาย <laughs>
เออ หลายคักหลายเนี่ย บ่รู้ว่าตั้งใจให้ขายหรือเฮ็ดจั่งใดซุมื้อนี้
อืม
ข่าวมีซุมื้อ ยาเสพติด
อืม
เมาม้าปาดคอ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ โอ้ย เผ็ด
นี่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 ย่านนี่
บ่ไหว
แซ่บเลย
เบิ่งแต่สีสันละอ้าย
อืม
บรรยากาศแซ่บๆนัวๆเดี๋ยวจะขอจบคลิป บ่าวโรงงานในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บรรยากาศรถอ้อยวิ่ง ผู้ใดเยอะมากอะระมัดระวังให้ด้วยครับผมรถอ้อยรถพ่วงหลายอุบัติเหตุเกิดบ่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ